สวัสดีค่ะ วันนี้ Siripongyanyon ขอนำเสนอ เจ้าตัวรถ New Yamaha PG-1 โฉมใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนจากตัวเก่ากันบ้าง มาเริ่มกันที่หน้าปัดเรือนไมล์ ตัวนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัล สามารถแสดงผลมาตราวัดครบถ้วน ชัดเจน และแม่นยำมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการเพิ่มระบบเบรก เอ บี เอส มาที่ล้อหน้า ช่วยลดการเกิดอาการล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจพร้อมลุยทุกเส้นทาง และมีการปรับเปลี่ยนยางบล็อกลายใหม่ ดอกยางใหญ่ขึ้นทำให้ยึดติดถนนได้ดียิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นรถ New Yamaha PG-1 สองพันยี่สิบห้า ที่พร้อมออกไปลุยทุกเส้นทางตามสโลแกน Everyday Playful มันทุก day เท่ทุกทาง สวัสดีค่ะ วันนี้ Siripongyanyon ขอนำเสนอ เจ้าตัวรถ New Yamaha PG-1 โฉมใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า ว่ามีอะไรปรับเปลี่ยนจากตัวเก่ากันบ้าง มาเริ่มกันที่หน้าปัดเรือนไมล์ ตัวนี้ถูกปรับเปลี่ยนเป็นหน้าปัดเรือนไมล์ดิจิทัล สามารถแสดงผลมาตราวัดครบถ้วน ชัดเจน และแม่นยำมากยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการเพิ่มระบบเบรก เอ บี เอส มาที่ล้อหน้า ช่วยลดการเกิดอาการล้อล็อกขณะเบรกกระทันหัน ทำให้ขับขี่ได้อย่างมั่นใจพร้อมลุยทุกเส้นทาง และมีการปรับเปลี่ยนยางบล็อกลายใหม่ ดอกยางใหญ่ขึ้นทำให้ยึดติดถนนได้ดียิ่งขึ้น และนี่ก็เป็นรถ New Yamaha PG-1 สองพันยี่สิบห้า ที่พร้อมออกไปลุยทุกเส้นทางตามสโลแกน Everyday Playful มันทุก day เท่ทุกทาง